สวัสดีครับมื้อนี้พามาเบิ่งหนองปลาครับ มื้อนี้อยู่ที่บ้านยำกาใหญ่ครับผมอำเภอเพ็ญครับ พาเบิ่งหนองปลาเพิ่นว่าเพิ่นจะลงว่าซั้นแต่ว่ายังบ่ได้มีมื้อเด้อครับ เลยพามาเบิ่งก่อนซื่อๆครับ เป็นปลาธรรมชาติครับ ปลาติดปลาห้วยหลวงครับผม ห้วยแบบโอ้ยาวมากเลย ผมขี่เข้ามาก็เกือบจะประมาณกิโลหนึ่งแหละครับ ได้อยู่ห้วยใหญ่คัก แต่ยังบ่ได้มีมื้อเด้อครับ เดี๋ยวถ้ามีมื้อตอนใดเดี๋ยวผมแจ้งอีกรอบหนึ่งครับผม ไกลคักครับพู้น โอ้ยอย่างยาวเลย ตรงนี้เป็นมุมด้านหลังห้วยครับ ความยาวเกือบกิโลหนึ่งแหละครับ นี่เป็นด้านหน้านะครับ เข้ามาก็จะมาพ้อตรงนี้ก่อน ความยาวกิโล กิโลกว่าๆครับ